มูลนิธิสภายุวมุสลิมโลก สำนักงานประเทศไทย จัดงานวันเยาวชนครั้งที่หนึ่ง WAMY Teens Festival
รวมพลังให้กึกก้องเกรียงไกร รวมดวงใจของ
ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงการประกวดความสามารถของเยาวชน นิทรรศการหน่วยงานองค์กรและสถาบันการศึกษา การแข่งขันกีฬา และร้านค้าจำหน่ายอาหาร
เรื่องรายผ่านมา
การแสดงอานาชีดจากกลุ่มบัยยินุน อำนวยการโดยสถานีโทรทัศน์ White Channel เสวนาถามตอบโดยอาจารย์ซิดดีก มุฮัมมัดซาอิด และอาจารย์ซอดิกีนอับดุลบารี เสวนาสถานการณ์โลกโดยเชคริดออะห์มัดสมดี และอาจารย์อับดุลอาซิซโสพลวสุข ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ มูลนิธิสภายุวมุสลิมโลก ซอยอ่อนนุช ห้าสิบเก้า